คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามเบิ่งเด้อ
จะลุ้นฟรีสปินที่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ไปทำไม ก็ซื้อมันซะเลยแซ่เกมสล็อตจากยูฟาเบตบางเกม สามารถซื้อฟรีสปินได้นะ รู้ยัง ถ้าเข้าเล่น พี จี สล็อตจะมีเกมเหล่านี้ที่คุณสามารถซื้อฟรีสปินได้ โดยราคาฟรีสปินที่ซื้อจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการกดเงินเดิมพันตรงนี้ จากนั้นกดเลือกซื้อฟีเจอร์ และมาลุ้นรางวัลแจ็คพอตในฟรีสปินกันได้เลย ยังไม่หมดสำหรับใครที่ชอบเล่นโจ๊กเกอร์สล็อตก็จะมีเกมที่ให้ซื้อฟรีสปินได้ดังนี้ เมื่อเข้าสู่เกม ให้คลิกเลือกที่ Power หน้าต่างการเลือกซื้อฟีเจอร์จะปรากฏขึ้น เลือก Enable เพื่อทำการซื้อฟีเจอร์ แล้วกดหมุนสล็อตหนึ่งครั้ง เกมจะเข้าสู่ฟรีสปินโดยอัตโนมัติ ถ้าเข้าใจแล้ว รออะไรล่ะไปโยกเงินเข้า แล้วไปปั่นสล็อตกันเลยที่ยูฟาเบต
ดีจ้า มื้อนี้มาพบกับหนูหิ่นพันล้านกันอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้หนูหิ่นจะพามาเล่นสล็อตโจ๊กเกอร์เนาะจ้า ค่ายโจ๊กเกอร์ มื้อนี้หนูหิ่นจะพามาเล่นเกม ทะเลทรายเนาะจ้า กดเข้าที่เกมกันเลยเนาะจ้า กดเริ่มที่เกมกันเลยเนาะจ้า มื้อนี้หนูหิ่นจะพามาปรับเบทขั้นต่ำเนาะจ้าสามบาท มื้อนี้หนูหิ่นเอาทุนมาสองร้อยบาทเนาะจ้า แล้วเราก็สิมาซื้อฟรีสปินกันเนาะจ้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทเนาะจ้า แล้วเราก็จะมาเบิ่งกันจ้า ฟรีสปินรอบหมุนสิบรอบนี่เราสิได้รางวัลหยังบ่เนาะจ้า เราสิได้รางวัลแตกบ่เนาะจ้า มื้อนี้จ้า มาเบิ่งกันจ้า เรากดเริ่มฟรีสปินกันเลยเด้อนะจ้า เอามาเบิ่งจ้า เบิ่งกันไปยาวๆเนาะจ้า ตอนนี้เรายังบ่ได้รางวัลเข้าเนาะจ้า เราก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะจ้า ใจเย็นๆเนาะจ้า เดี๋ยวรางวัลเราก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะจ้า เราก็เบิ่งกันไปจ้า อ้าว รางวัลหยังจ้า ได้รางวัลหยังจ้า super win จ้า เข้ามาจักบาทจ้า super win สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า อ้าวจ้า เห็นบ่จ้า เราต้องใจเย็นๆนะจ้า เล่นเกม รางวัลมันก็จะเข้ามาก็เข้ามา เรื่อยๆเลยเนาะจ้า เฮาก็เบิ่งกันไปยาวๆเนาะจ้า อ้าว มื้อนี้เฮาก็ได้มา สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาท รอบแรกเนาะจ้า ฟรีสปิน เอ้า มื้อนี้หนูหินจะพาไปซื้อกันอีกสักรอบเนาะจ้า เสี่ยงดวงกันจ้าอีกรอบนึงจ้าว่าเฮาจะได้เพิ่มขึ้นมาบ่เนาะจ้า ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้า ว่ามื้อนี้เฮามาซื้อฟรีสปินรอบที่สองนี่เฮาจะได้เพิ่มอีกบ่เนาะจ้า ไปเบิ่งกันเนาะจ้า เฮาก็มาเบิ่งกันเนาะจ้า สิบรอบ ฟรีสปินรอบที่สอง มาเบิ่งกันจ้า สิบรอบจ้า ได้บ่เนาะจ้า อ้าว ได้เลขสิบเนาะจ้า เพิ่มขึ้นมาแปดบาทจ้า เบิ่งกันไปยาวๆเนาะจ้า ฝากถึงท่านใดที่อยากสมัครเข้ามาเล่นเกมกับหนูหินเนาะจ้า กดลิงก์ด้านล่างที่หนูหินปักหมุดไว้ให้เนาะจ้า เข้ามาสมัครกันหลายๆเนาะจ้า อ้าว ได้ตัวอักษรเข้ามาเนาะจ้า เป็นสิบแปดบาทเนาะจ้า เพิ่มขึ้นมาเนาะจ้า เอ้า ได้เข้าบิ๊กวินจ้า จักบาทจ้า ห้าสิบบาท เพิ่มขึ้นมาเนาะจ้า รอบนี้เนาะจ้า อ้าว เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะจ้า เหลือสามรอบสุดท้ายเนาะจ้า มาเบิ่งกันจ้าว่ารางวัลสิเข้าอีกบ่เนาะจ้า เบิ่งกันไปจ้า สองรอบแล้วจ้า ได้บ่จ้า ได้เลขเก้าเนาะจ้า เพิ่มขึ้นมาบ่หลายเนาะจ้า ไปกันต่อจ้า รอบสุดท้ายแล้วจ้า ของฟรีสปินรอบที่สองได้บ่จ้า ได้บ่ อ้าว วันนี้ก็ได้มารอบที่สองแล้วจ้า เจ็ดสิบบาทห้าสิบสตางค์เนาะจ้า ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า มื้อนี้ก็ได้ทุนกลับคืนมาแล้วก็ได้กำไรมา บ่หลายก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า มื้อใหม่ค่อยเข้ามาเล่นกันใหม่เนาะจ้า มื้อนี้หนูหินก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูหินได้เฮ็ดคลิปที่ต่อไปแหน่เด้อจ้า หรือแอดออนเจ็ดสี่เจ็ดมาพูดคุยกันได้จ้า ขอบคุณเว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการค่ะ